สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ เช้านี้นะครับ จะพามาดู รายละเอียดงานนะครับ <coughs> DC 60 ที่ทางอู่ เพิ่งเริ่มบิวกันเมื่อวานนะครับ นี้ ช่วงล่างนะครับ ผ่าบูทใหม่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็แป้นสกีใหม่ นะครับ ผ่าบูทใหม่ จากที่ บูทและแกนหลวมนะครับ จะแน่น แน่นฟิตจนขยับไม่ได้เลยนะครับ คันนี้รื้อเมื่อวานตอนช่วง 9 โมงนะครับ <coughs> ผ่ารางสกรู 2 นะครับ เป็นเลส เรียบร้อยแล้ว เสริมเลสชิ้นกลาง สกรู1นอนเปลี่ยนให้ใหม่ ตุ๊กตาลูกปืน เปลี่ยนใหม่ ขาจับกลึงพอกจับศูนย์ใหม่นะครับ ใหม่ทั้งขาด้วยครับ ลูกปืนพัดลมก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ซีลตู้นวด ซีลตะแกรง ชุดสกรูลำเลียงเช็คเสร็จหมดแล้วนะครับ ผ่าซับแผงข้าง ตัวนี้ใหม่ เจ้าของเดิมป่ามาเละมากครับ อันนี้เก็บให้เนียนๆเลยนะครับ หนาแข็งแรงกว่าเดิม แต่จริงๆแล้วสาเหตุ ขึ้นอยู่ <coughs> สาเหตุก็คือ ลูกปืนนะครับ อาจจะไม่ได้ดูแลลูกปืน ปล่อยให้ลูกปืนหรือขาคันโยกท้าย นะครับ หรือชุดขาคันโยกท้ายตัวนี้แตกหัก นะครับ ตะแกรงคัดแยกก็จะเหวี่ยงหนีองศา จนไปกระแทก สะเทือนจนแผง ข้างหน้ามันแตกนะครับมันร้าวได้ เกียร์ปั๊มเช็คเสร็จแล้วนะครับ ซื้อเมื่อวานนี้ เช็คเรียบร้อยแล้วทั้งลูก เตรียมยกขึ้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอทำสี ลูกปืนคอเปลี่ยนแล้ว สเตอร์เต็มร่อง มีติดมาจากเจ้าของเดิม ลูกปืนเปลี่ยนเรียบร้อย ลูกรอก13ฟันตัวเล็ก เปลี่ยนใหม่ทุกตัวเลยครับคันนี้ ใหม่ทุกลูก ปาก ปูพื้นเลสเรียบร้อย อันนี้ปูสเต็ปแบบ105เลยนะครับ บุบตรงไหนเลาะตรงนั้น เปลี่ยนเป็นชิ้นเล็กเอานะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยกแผ่น ข้อเสียคือปูค่อนข้างยาก แยกชิ้น ก็เหลือเก็บงาน ขัด ล้างชิ้นงานเตรียมพ่นสี นะครับ ล้อนำก็เปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ ประมาณ ไม่เกินสิ้นเดือนครับ วันนี้วันที่25ไม่เกินสิ้นเดือนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเทระบบ คันหนึ่งจะทำประมาณ 6 วัน 7 วัน นะครับ แล้วแต่อะไร บางคันก็อาจจะรออะไรนานนิดนึง ก็จะช้าไป บางคันถ้าของครบก็ไม่นานครับ เคยทำเร็วสุด ถ้าปล่อย OT ให้ช่าง เคยทำเร็วสุดอยู่ 5 วันครับ รถระบบเสร็จเรียบร้อย วันที่ 6 เทส วันที่ 7 ส่ง โอเคนะครับยังไงก็ฝาก ผลงาน ของทางอู่จำฮ้อนเจริญยนต์ด้วยนะครับ ลืมดูข้างนี้นะครับข้างนี้บูทใหม่3ตัว แป้นสกี ใหม่1ตัว ครับ ถ้าชอบ ผลงานทางอู่ นะครับฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้หัวเพลาใหม่เลย ชุดเพลาใหม่หนึ่งข้างพร้อมดุม ผ่าเปลี่ยนเพลาเช็คปั๊มเช็คเกียร์ลูกปืนเกียร์เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจรถเกี่ยวข้าวมือสองเช็คระบบ นะครับ บิ้วระบบ สอบถามจำมะฮ้อนได้นะครับที่เบอร์ 091-0206555 นะครับ อู่ตั้งอยู่ที่ถนนสายเลี่ยงเมืองสุรินทร์นะครับ สายสุรินทร์จอมพระ นะครับกิโลเมตรที่5นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านแกน้อยนะครับ เข้ามา200 เมตร นะครับอยู่อู่อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ